โรงเรียนบ้านปากคลอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน ปัจจุบันมีนายมนัสสัจจะสุจริตกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่าหมาด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลอง และนี่คือกิจกรรมยามเช้าก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเตรียมความพร้อมและมีความสุขก่อนเริ่มเรียนคาบแรก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านปากคลองค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปดูการเรียนการสอนของเรากันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอาคารเรียนของพวกเราค่ะ และไปดูห้องเรียนต่างๆกันเลยค่ะ
และไปดูห้องเรียนต่าง
สีนี้นะคะก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .6 ค่ะ ส่วนสีนี้นะคะก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ ต่อไปไปดูห้องเรียนอื่นๆกันได้เลยนะคะ
ฉันบันเดอร์ กตัญญู อารมณ์ธรณี กติลาช็อก
ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นป .3 และชั้นป .4 ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
แถวหน้านะครับก็จะเป็นชั้นป .3 นะครับ และแถวหลังก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .4 นะครับ
ตามมุมห้องนะคะก็จะมีคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นป .3 และชั้นป .4 เพื่อที่จะให้นักเรียนอ่านทุกเช้าค่ะ ไปนี้นะคะก็จะเป็นห้องสุดท้ายค่ะ ก็มีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 และชั้นป .1 ค่ะงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .1 ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นป .1 ค่ะ ที่น้องๆไว้อ่านทุกเช้า
และนี่ก็คือภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวนะคะเรานะคะก็จะพาไปดูวิธีการที่คุณครูจะทำให้พวกเรานะคะ อ่านออกเขียนได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการดำเนินงาน โครงการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โรงเรียนบ้านปากคลอง โรงเรียนมีวิธีการจัดการดังนี้ ประชุม วางแผนและการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ดำเนินการตามโครงการในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ในปีการศึกษานั้นๆ ทดสอบก่อนและหลังดำเนินโครงการ ซ่อมเสริมและแก้ไข และสรุปผลของโครงการ และนี่ก็คือการประชุมวางแผนและการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน 2. ดำเนินการตามโครงการในภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 โดยจะมีสมุดบัญชีคำพื้นฐาน และแบบเขียน ทักษะการเขียนตามคำบอก การอ่าน และการคัดลายมือ ทุกชั้นเรียนจะเขียนในช่วงเช้าของทุกวัน วันละ 10 คำ และฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานก่อนเข้าเรียนคาบแรก การสอบอ่านและสอบเขียนคำพื้นฐานก่อนเปิดภาคเรียนและปิดภาคเรียน หรือทดสอบก่อนเริ่มโครงการและหลังเริ่มโครงการนั่นเองค่ะ 4. สอนซ่อมเสริมแก้ไขปัญหานักเรียนที่ยังไม่ได้ โดยเน้นเป็นรายบุคคล
ก็ โอกกะจกกะจุยกะดิ่งกะดุมกะโดดกะต่ายกะทินกะ กระจาด
อา
กระเจี๊ยบ
อืม
กระแซะ
อืม
กระดอง
อืม
กระดิก
อืม
เกณฑ์กฎหมายกตเวทีกตัญญูกติกา ก้น กร กรม กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กรมพระ
กำแพงเพชรอัครโยธิน องค์พระปรมานุชิตชิโนรส กระจก กระจายเสียง กระเซ็น กระท่อม
อืม กะ
กระท่าย
อืม
กรณี กันโชค กันกรรม กรรมสิทธิ์กร่อน กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิงกระดาน เพราะดี เพราะหมายยามร้าย เครื่องเส้น เครื่องถม เครื่องสังเวย เคหา เคอร์เซอร์ แกลดิโอลัส แครอทโกดโฆษณา ไกรสอนกงเกวียนกำเกวียน
สรุปผลโครงการรายห้องเรียนการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยของปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลดังนี้ค่ะ ชั้นป.2 นักเรียน 3 คน อ่านออกเขียนได้ 2 คน 66%ชั้นป.3 3 คน อ่านออกเขียนได้100%ชั้นป.4 4 คน อ่านออกเขียนได้ 3 คน 75%ชั้นป.5 6 คน อ่านออกเขียนได้ 3 คน 50%และชั้นป.6 2 คน อ่านออกเขียนได้ 100%สรุปผลโครงการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ปีการศึกษา 2564 นักเรียนทั้งสิ้นตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นักเรียนจำนวน 18 คน อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย 13 คนร้อยละ 72 อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องจำนวน 2 คนร้อยละ 11 และเด็กพิเศษจำนวน 3 คน ส่วนปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่ 1 คณะครูได้ดำเนินการตามลำดับข้างต้น และประมวลผลกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิชาการ ในภาคเรียนนี้ และขอส่งท้ายด้วยผลงานของนักเรียนระดับชั้นป.5 เด็กชายอัฟฟานบุตรสมัน ในการแต่งเพลงช่วงเรียนออนไลน์ ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
คุณครู การบ้านผมนั้นไม่ส่งสักใบแล้วเน็ตไอไรไม่รอถ่ายรูปส่งก็ไม่ไปแล้วเรียกว่าครูนั้นก็เอาไม้เรียวไม้เห็นแล้วก็วิ่งวิ่งนี่ทางเพ ว่าครู ผมนั้นต้องไปเก็บไข่การบ้านไอไรไม่รู้ผมนั้นก็ไม่เข้าใจแล้วเรียกเจ้าการบ้านนักครูนั้นพึงเอาไม้แล้วเป็นแหลมเป็นแหลมทางเพ นักเรียนก็ได้แต่บน